วันนี้คุณรตีพร้อมเดินทางแล้วค่ะ มีสัมภาระ3ชิ้นนะคะ เที่ยวนี้ มีกระเป๋าใบใหญ่1ใบ ใบเล็ก1ใบ และกระเป๋าสะพาย1ใบนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟเมืองสตุตการ์ดค่ะ เราจะเดินทางไปสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตด้วยรถไฟ ความเร็วสูงนะคะ หรือ ICE ในเวลา 7:51 น.ค่ะ พวกเราก็มาถึงสถานีรถไฟแล้ว ตอนนี้รออยู่ที่ชานชาลาหมายเลข10ค่ะ ช่วงนี้ต้องติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดค่ะ เพราะว่ามีพายุลมแรงนะคะ รถไฟหลายขบวนต้องยกเลิกกัน แต่พวกเราก็เตรียมความพร้อมว่าถ้ามาสถานีรถไฟถ้ามีการยกเลิก รถไฟขบวนที่จะไปสนามบินเนี่ยนะคะ พวกเราก็จะขับรถยนต์ไปเองค่ะ แต่พอดี รถไฟ เที่ยวนี้ไม่ได้ประกาศยกเลิกนะคะ พวกเราก็เลยรอจะไปรถไฟกันนะคะ นี่รถไฟขบวนที่เราจะไปนะคะ มาแล้วค่ะ ดูผู้โดยสารเยอะมากนะคะ ที่จะไปสนามบินแฟรงก์เฟิร์ต เยอะจริงๆ ไปกันค่ะ นี่ภายในรถไฟนะคะ ที่พวกเราขึ้นมาแล้ว นี่เป็นชั้นเก็บสัมภาระ ตอนนี้เรามาถึงสถานีรถไฟที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตแล้วนะคะ เราเพิ่งลงจากรถไฟขบวนนี้นะคะ ยาวเหยียดเลยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราเดินไปที่ terminal นะคะ ไปค่ะ ขึ้นบันไดเลื่อนไปนะคะ นี่คือสถานีรถไฟที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ผู้โดยสารก็เดินทางเยอะพอสมควรค่ะ ตรงนี้คือออฟฟิศนะคะของสายการบินลุฟท์ฮันซ่าค่ะ ถ้าใครมารถไฟนะคะ จะมาเช็คอินที่ตรงนี้ก็เช็คอินได้นะคะ หรือถ้าใครบินมา จากต่างประเทศนะคะ โดยสายการบินลุฟท์ฮันซ่า และจะต่อรถไฟไปที่ภูมิลำเนาหรือไปที่บ้านที่เราอาศัยอยู่ ด้วยรถไฟเราก็มารับกระเป๋าตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็เดินออกไปขึ้นรถไฟทางโน้นเลยนะคะ เดินออกไปตรงโน้นสถานีรถไฟค่ะ ที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตนะคะ ก็มีศูนย์ตรวจโควิด อยู่ตรงนี้นะคะ เดินตามทางนี้ไปเลยค่ะ นะคะ ตอนนี้เราเข้ามาในตัวอาคารแล้วนะคะ เมื่อสักครู่เราเดินมาจาก สถานีรถไฟที่อยู่ภายในสนามบินค่ะ แล้วก็เดินเข้ามาในตัวอาคารละ เดี๋ยวเราไปเช็คอินกันค่ะ ไปกันค่ะ มาถึงมาดูที่ป้ายใหญ่ๆดีนะคะ ว่า สายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ไปเช็คที่เคาน์เตอร์ตรงไหนนะคะ ไปกันค่ะ ดูแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คอินนะคะ นี่ค่ะ สิงคโปร์แอร์ไลน์นะคะ เดี๋ยวเข้าไปเช็คอินกันค่ะ เดี๋ยวดูนะคะว่า ตรงเราเช็คอินเขาต้องการเอกสารอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ Can make on this ตอนนี้รอเช็คอินค่ะ เตรียมเอกสารพร้อม ไม่ทราบว่าเขาจะเอาอะไรบ้างตอนเราเช็คอิน นี่ค่ะสัมภาระของเรา นี่ และกระเป๋า2ใบ แล้วก็นี่อีก1ใบ <laughs> เดี๋ยวดูกันนะคะว่าต้องการเอกสารอะไรบ้าง โอเคค่ะ ตอนนี้เช็คอินนะคะ เรายื่นพาสปอร์ตให้ ที่เคาน์เตอร์เช็คอิน แล้วก็ต้องการดู วัคซีนนะคะ บันทึกการฉีดวัคซีนของเรา แล้วก็Thailand Pass QR Code แล้วก็ผลตรวจโควิดค่ะ ตอนนี้กำลังเช็คอิน นะคะ อันนี้สายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์ค่ะ ตอนนี้เช็คอินเสร็จเรียบร้อยนะคะ เอกสารต่างๆที่เขาดูก็คือ QR code จาก Thailand Pass นะคะ แล้วก็ ผลตรวจโควิดก่อนเดินทาง 72 ชั่วโมงค่ะ ที่เขาเช็คเรานะคะ แล้วก็ ประวัติการฉีดวัคซีน เขาเช็คในแอปมันนะคะ จากโทรศัพท์มือถือเราค่ะ ตอนนี้เราไปที่ gate ค่ะ gate ที่ B45 นะคะ สายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์เดี๋ยวไปกันค่ะ ผ่าน passport control นะคะ ผ่านตรงสแตมป์ออกเมืองค่ะ ไปกันค่ะ ตอนนี้เราจะออกไปที่ประตู B นะคะ ทางขึ้นเครื่อง B45 ค่ะ ก็มาตรงนี้ค่ะ ตรง passport control สแตมป์ออกเมืองนะคะ ตรง B นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปกันค่ะพอเราเดินเข้ามานะคะก็ผ่านสแตมป์ออกเมืองมาเรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะเดินไปที่ gate นะคะของเราวันนี้คือ gate B45 ค่ะนะคะ สังเกตดูป้ายนะคะว่าที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยเขาจะมีศูนย์ตรวจโควิดอยู่ หลายๆจุดนะคะถ้าใครเดินทางถ้าไม่ได้ตรวจโควิดก็สามารถมาตรวจโควิดที่สนามบินแฟรงก์เฟิร์ตได้นะคะ แล้วเราก็มาถึง gate ของเรานะคะที่จะออกคือ B45 ค่ะ ของสายการบินสิงคโปร์แอร์ไลน์นะคะบินจากเมือง แฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีไปที่สิงคโปร์ค่ะ ผู้โดยสารก็เยอะนะคะที่ gate นั่งรอกันอยู่ ตรง gate นะคะ The boarding time คือ 10:40 ค่ะตอนนี้ก็มี ผู้โดยสารที่เข้าแถว เริ่ม จะเช็คขึ้นเครื่องแล้วนะคะ
Attention please. Singapore Airlines is paging for Mrs. Vet Engel Dorothea Margareta. Flight to Singapore, please contact gate B46. Thank you.
ตอนนี้อยู่หน้าเกตแล้วค่ะ จะออกไปขึ้นเครื่องนะคะผู้โดยสารก็รอเยอะเลยค่ะ นี่นะคะ เริ่มให้เดินไปขึ้นเครื่องแล้วค่ะ นี่คือเครื่องบินที่เราจะบินจากแฟรงก์เฟิร์ตไปที่สิงคโปร์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ทางออกไปขึ้นเครื่องแล้วค่ะ ปกติจะ อยู่ตรงนี้ นี่ค่ะผู้โดยสารก็รอ ออกไปขึ้นเครื่องนะคะ ตอนแรกเขาบอกเกต 45 นะคะ แล้วก็มาเปลี่ยนก็เป็นเกต 46 หรือทางออกที่หมายเลข 46 ค่ะ นี่นะคะ เดินมาตรงนี้ เดินออกไป ตามทางเดินนี้นะคะเรียกว่างวงช้างค่ะ แล้วก็ไปขึ้นเครื่อง
We are paging for passenger Ding Guangxin, Ding Guanxin, Nguyen Le Chao Bing, Nguyen Le Chao Bing. If you are on board, please kindly identify yourself to any of the cabin staff. Thank you.